ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ ทุกท่านนะคะ
สู้ๆเลย
วันนี้คุณแม่มีงานเข้าใหม่ค่ะ เป็นผ้า ชายคลุยนะคะ ค่ะชายคลุยหน้านางค่ะ เป็นชายคลุยหน้านางห้าตะกอนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ผ้าชายคลุยสวยงามมากดูดีดูเด่นมากเลยค่ะ ค่ะชายคลุยหน้านางห้าตะกอค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นผ้ายกขีดชายคลุยหน้านางห้าตะกอนะคะ
สู้ๆเลย
สวยงามมากค่ะ ค่ะนี่คือช้างค่ะช้างค่ะ
อืม
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ ค่ะสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่สวยงามมากค่ะออร่ามากเลยค่ะ ค่ะช้างนี่ค่ะ กลับจากชัยชนะไอศึกนะคะ สวย สวยงามมากค่ะ ค่ะคุณแม่ได้แต่ชมว่าสวยงามมากค่ะ ชมฝีมือช่างออกแบบนะคะ ค่ะช่างเขามัดหมี่ค่ะ เพราะว่าคนที่มัดหมี่เป็นช่างนี่ก็เป็นพวก ลูกๆหลานๆเรานั่นแหละค่ะ เรียนไออยู่ที่ ไออยู่ที่ไอ เทไอมหาวิทยาลัย อะไรไอมหาวิทยาลัยอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยค่ะค่ะ พวกที่ อันนี้ค่ะที่เรียนค่ะเรียนศิลป์เรียนออกแบบนะคะ ค่ะสวยค่ะ มีหอฉัตรด้วยค่ะ เป็นเหมือน ไอศึกแต่เก่าค่ะ ขุนนางคุณอะไรแต่เก่าเป็นออกศึกแล้วก็มีหอฉัตร ไอด้วยค่ะ ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ คุณแม่แม่ก็บรรยายยากค่ะ เพราะว่า รุ่นแต่เก่ารุ่นแต่ก่อนคุณแม่ก็ เกิดรุ่นหลังค่ะ ตัวนี้มันเป็นไม่รู้ว่ากี่ปีผ่านมาแล้วค่ะ เขาเอา ค่ะเขาเอามามัดหมี่ตำนานเก่าค่ะ เป็น ค่ะสวยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
สู้ไป
ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ มีเลขเก้าสวยงามมากค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท หอฉัตรสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ บางท่านก็รับไปก็ไม่นุ่งนะ เอาไปอัดกรอบค่ะ อัดกรอบแล้วก็ให้ลูกให้หลานดูนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัดค่ะ อันนี้ยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะ ยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะปลาค่ะปลาเงินปลาทองค่ะ ค่ะท่านไหนก็ได้ปลาเงินปลาทองไปอยู่บ้านก็ค้าขายดีนะคะ ค่ะเรียกทรัพย์เรียกสินค่ะเรียกทรัพย์เข้าบ้านค่ะปลาเงินปลาทองจะเวียนว่ายอยู่ตลอดค่ะคือท่านเรียกทรัพย์ให้ค่ะ ค้าขายดีมีกำไรค่ะปลาเงินปลาทองนี่ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะถือว่าถูกมากนะคะผ้ายกขีดห้าชายคลุยห้าตะกอนี่ค่ะ ค่ะเพจอื่นจะอยู่ที่ สามพัน กว่านะคุณแม่ตามที่คุณแม่ดูนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะราคาย่อมเยาค่ะ ราคาแบบเป็นกันเองค่ะราคาที่เป็นราคาส่งค่ะท่านเอาไปต่อยอดได้ค่ะได้เยอะนะคะ ค่ะราคา สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะค่ะปลาเงินปลาทองค่ะ ปลาคาบหรือปลาอะไรเนี่ยค่ะคุณแม่ก็เรียกยากค่ะปลาคาบปลาคาบ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะอันนี้ก็ชายคุยค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะค่ะเลขเก้านะคะเลขเก้าสวยงามมากค่ะ ค่ะท่านจะไปให้ลูกให้หลานดูก็ได้ค่ะเอาไป ค่ะไปอัดกรอบค่ะบางท่านก็ไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก วี ไอ พี ของเรานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากนะคะสวยค่ะออร่ามากค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ก็สิงค่ะสิงก็สวยนะคะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าใสค่ะ ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมท่านจะเอาไป ค่ะไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขกหรือจะไปอัดกรอบให้ลูกให้หลานเราดูก็ ก็ได้ค่ะลายสิงนะคะ ค่ะขอชมฝีมือช่างนะคะออกแบบได้สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะห้าตะกอค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลิศหรูดูเด่นค่ะค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลายสิงนะคะ ค่ะเบียร์สิงค่ะ ค่ะสวยค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็ถ่ายให้เต็มผืนให้ดูค่ะมันจะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้ค่ะเห็นไหมยกขีดลายลูกแก้วค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะเป็นภาพสัตว์ทั้งชุดนะคะคุณแม่จะรับเป็นภาพสัตว์มาทั้งชุดเลยค่ะ ค่ะเป็นสวนสัตว์ค่ะ วันนี้ขายแบบสวนสัตว์นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลือดหรูดูเด่นค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนี่ค่ะ ตัวนี้ก็นกยุงค่ะ นกยุงก็สวยนะคะ เขาเรียกว่านกอะไรนะ นกคุณแม่ก็ นกยุงนั่นแหละค่ะ ลักษณะนี้คือนกยุงนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ยกขิดชายคุยหน้านางห้าตะกอ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคานี้พอเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ ค่ะ เอาไปต่อยอดก็ได้นะคะ ราคานี้ค่ะ ท่านเอาไปปล่อย สามพัน กว่านะคะ ค่ะ คุณแม่ขายเท่ากับราคาส่งให้เราเอาไปต่อยอดค่ะ สาม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นลายนกยุงค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนนะคะ สองพันเก้าร้อย ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ วันนี้ค่ะเป็นสวนสัตว์เข้ามานะคะ ค่ะ ลายสวยงามมากค่ะ นกยุงค่ะ นกยุงสวยค่ะ นกยุงเกี่ยวก้อยงอนกันนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะ หรือท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากท่านจะเอาไปนุ่งก็สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ใส่ออกงานบุญงานบวชก็สวยค่ะ ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะคะ ค่ะ ออกพรรษาเนี่ยก็มีแต่บุญกับงานนะคะ มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปงานออกพรรษาค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ เลขเก้าสวยงามมากค่ะ ผืนนี้เป็นสีออกสีพัดเทลค่ะ ค่ะ นกยุงเกี่ยวก้อยกัน นกยุงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าดูแต่พื้นสีนะคะ ค่ะ ท่านจะรับพื้นสีไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ วันนี้ค่ะ คุณแม่ได้สวนสัตว์มาเยอะนะคะ ค่ะ ไปเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ แม่ไปเอาผ้านะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เป็นงานชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ความยาวสองเมตรนะคะ ค่ะ กว้างค่ะ กว้างมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งค่ะ เห็นไหมนกยุงค่ะ ผืนนี้นกยุงงอนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพให้นิ่งให้ดูค่ะ ค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่ก็นกยุงค่ะ เดี๋ยวนี้ลำแพนนะคะ นี่ก็ออกโทนม่วงชมพูค่ะ มีลูกสาวสวยๆใส่ออกงานบุญงานบวชค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นกยุงลำแพนค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ นกยุงลำแพนนะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ เป็นลายนกยุงลำแพนค่ะ อันนี้นกยุงลำแพนนะคะ ยกขีดเป็นยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะ ท่านจะชอบยกขีดเม็ดพริกไทยหรือแบบไหนก็ โทรบอกคุณแม่ค่ะ โทรทักโทรแจ้งนะคะ รับผืนไหนค่ะ ช่วยๆคุณแม่นะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจยิ่งตึงตัวมากค่ะ กำไรของคุณแม่ปลาทูเข่งเดียว ค่ะ สวยมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้ค่ะ นกยุงลำแพนค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก วี ไอ พี ของเราก็ ก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ งานนี้ค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ชายครุยหน้านางห้าตะกอ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นลายกวางค่ะ กวางเหลียวหลังนะคะ มีเสน่ห์มากนะคะ กวางเล็กกวางใหญ่ค่ะ กวางเหลียวหลังค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ เป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ กวางค่ะ กวางน้อยค่ะ กวางเหลียวหลังนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นสวนสัตว์วันนี้ค่ะ คุณแม่ได้สวนสัตว์มาทั้งสวนเลยค่ะ มีนกยุงมีกวางนะคะ มีช้างค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ความยาว สอง เมตรกว้าง หนึ่ง เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ คุณแม่เคยเอาใส่อยู่ผืนหนึ่งค่ะ คุณแม่บอกว่า เนื้อผ้ามันหนา อันนี้กวางเหลียวหลังนะคะ สวยค่ะ สวนสัตว์ค่ะ ค่ะ ท่านชอบผืนไหนก็โทรบอกค่ะ ทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาที่ ถูกมากค่ะ เป็นราคาที่ท่านเอาไปต่อยอดได้ค่ะ ราคานี้นะคะ ค่ะ ท่านเอาไปต่อยอดได้ค่ะ ค่ะ ท่านจะไปขายต่อได้ค่ะ คุณแม่ขายเท่ากับราคาส่งนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รหัสสามก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ อันนี้ก็เป็นนางก็เป็นหงส์ค่ะ หงส์กระดิ่งโคสวยมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นสีค่ะ สีเทานกพิราบค่ะ สวยค่ะ เป็นสีเทานกพิราบนะคะ สีธรรมชาตินะคะ ทำไมสวยผืนนี้สวยจังเลยค่ะ สีเทานกพิราบนี่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน คุณแม่ก็จะเอาไว้ใส่สักผืนเหมือนกันแหละ ค่ะ ช่วงนี้ขายของเงียบค่ะ ไม่เหลือกำไรจะพอจะได้ซื้อผ้าไหมใส่นะคะ ขายจริงอยู่ค่ะ แต่ว่ากำไรมันน้อยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หงผืน หง หงกระดิ่ง หงผืนนี้สวยมากเลยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีค่ะ เป็นสีเทานกพิราบค่ะ ค่ะ เป็นอันนี้ค่ะ ไองาน ไองานหน้านางก็สวยนะคะ ค่ะหน้านางนี่ก็สวยงามมากค่ะหน้านางค่ะหน้านางสองชั้นนะคะราคานี้ค่ะถูกมากค่ะ ค่ะกระดิ่งค่ะหงแขนกระดิ่งสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสวยค่ะดูหน้านางค่ะหน้านางก็สวยเลิศหรูมากค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทอู้หงตัวนี้ทำไมสวยมากเลยค่ะเพราะว่านักเขียนแบบก็เป็นนักศึกษานักเรียนนะคะเขาเขียนแบบแบบราชภัฏค่ะ ค่ะพวกนักเรียนค่ะอันนี้ค่ะพื้นผ้าเป็นสีเทานกพิราบค่ะ ค่ะสวยงามมากเลยค่ะสวยสวยเนื้อผ้าก็หนาด้วยค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะท่านสนใจผืนไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ อันนี้ก็ปลาค่ะปลาเงินปลาทองนะคะปลาเงินปลาทองจะได้มาสองผืนค่ะแต่ว่าผืนนั้นพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลผืนนี้พื้นผ้าเป็นสีฟ้าใสค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะอู้ทำไมสวยจังเลยออร่าจังเลยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ค่ะหน้านางก็สวยนะคะหน้านางอยู่ตรงไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะ ค่ะเพราะว่าหน้านางนี้ค่ะมันจะ มาจาก ตัวอักษรตัวขอมค่ะเพราะว่า ค่ะท่านไปหาอาจารย์ที่เราออกรถป้ายแดงมาใหม่ก็ท่านก็จะเสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านคือพวก ไอ้ตัวยันนี่แหละค่ะตัวหน้านางนี่แหละค่ะมาอยู่ในผ้าไหมเขาเรียกว่าหน้านางค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าใสนะคะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าภาพของคุณแม่กล้องของคุณแม่ที่ถ่ายทำนี่ก็ ก็เหมือนคนนั่นแหละค่ะ รุ่นเก่ารุ่นกึกเหมือนคนนั่นแหละ คนก็เก่ากล้องก็แก่คนก็แก่กล้องก็เก่า <laughs> เหมาะสมกันทุกอย่างค่ะ ค่ะอดอดใจรอนะคะคุณแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งคุณแม่จะซื้อตัวใหม่เหมือนกัน ช่วงนี้ เก็บเงียบไว้ก่อน <laughs> ขายของเงียบ ไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะขายของเงียบมากค่ะ ค่ะพอจะได้อยู่ได้กินเป็นวันๆเป็นมือๆไปค่ะ นี่ก็สวยนะคะ นกยุงตัวนี้ทำไมมันสวยจังเลยออร่าจังเลยคะ อุ้ยตัวนกยุงสีส้มค่ะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม หน้านางก็สวยค่ะ อู้ทำไมเลิศหรูดูเด่นมากเลยค่ะ สวยมากค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ เป็นราคาที่ท่านนำไปต่อยอดได้นะคะ หน้านางก็สวยค่ะ สีก็สวย นกยุงก็สวยค่ะ คุณแม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง คุณแม่ก็ใส่สวยๆเหมือนกัน ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นกยุงสวยงามมากเลยค่ะ อู้ย ดูนกยุงค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ออร่ามากค่ะ คนไหนสวยๆใส่ไปก็สวยสวยร้อยเปอร์เซ็นต์และเพิ่มความสวยขึ้นไปอีกพันเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ สนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะ สนใจนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมนกยุงค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ช่วยช่วยคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะ ช่วยคุณแม่นะคะ ยิ่งเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีค่ะ มีการ คำระหว่างเขมรชายแดน ไทยกับกัมพูชานะคะ ตึงตัวอยู่ตลอดนะคะ ทำให้การขายชะงักตัวทุกอย่างค่ะ ค่ะ สนใจก็บอกคุณแม่ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าปวดแข้งปวดขา อย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษา พระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ